สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แจกสูตรแป้งสำหรับชุบลูกชิ้น ไส้กรอกหรือไก่ทอด เอาไว้สำหรับทำขาย สำหรับสูตรนี้นอกจากจะเอาไปทำขายแล้ว เราสามารถทำกินตอนปีใหม่ก็ได้ รับประกันความกรอบอร่อยไม่แข็งค่ะ อย่างแรกเรามาดูวัตถุดิบกัน ปุ้ยจะใช้แป้งตาว่าวนะคะ และแป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ เอ็ม ถ้าแป้งทอดกรอบอย่างเดียวนะ เวลาเขาเย็นแล้วเขาจะกรอบแข็งๆค่ะ ไม่กรอบนุ่มนะ เพราะฉะนั้นต้องเอามาผสม แล้วก็ผงฟูค่ะ ปุ้ยใช้ผงฟู Double Action ใช้ยี่ห้ออื่นได้ สีผสมอาหารสีส้ม เราจะใช้สีเหลืองไข่ก็ได้ค่ะ แต่ปุ้ยมีสีส้มนะ วิธีทำง่ายมาก เราจะเทส่วนผสมทุกอย่างลงไป แป้งอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบ ผงฟู และก็น้ำค่ะ ส่วนผสมปุ้ยมีให้ทั้งในคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะคะ กดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมสีกันค่ะ ปุ้ยใส่ไปครึ่งช้อนชานะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ใครจะปรุงรสก็ได้นะคะ เป็นรสดีหรือซีอิ๊วก็ได้ แป้งนะคะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเก็บใส่ภาชนะกันลมในตู้เย็นได้ สองถึงสาม วันแล้วค่อยนำมาใช้ ตอนใช้ก็นำมาคลายเย็น และใช้ได้เหมือนตามปกติ อันนี้เป็นไม้เสียบขนาด เก้า นิ้วนะคะ จะใช้ แปด นิ้วก็ได้ แต่ตอนซื้อคือ แปด นิ้วหมดพอดีก็เลยเอา เก้า นิ้วมา ลูกชิ้นนะคะ เสียบ สี่ เสียบ ห้า หรือเสียบ สาม ก็ได้แล้วแต่ต้นทุนของเรานะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปชุบแป้งทอดได้เลย อันนี้ไปทอดไปแล้วหนึ่งรอบนะ หลังจากที่เราทอดเราจะต้องกวาดเศษแป้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเศษแป้งจะไหม้ น้ำมันจะเสียง่าย ชุบลูกชิ้นและทอดด้วยไฟแรง น้ำมันต้องร้อนๆเลยนะคะ ปุ้ยจะทอดจนกว่าแป้งจะเหลืองกรอบสวย ได้ประมาณนี้นะคะ ตักให้ดูค่ะ นอกจากจะชุบลูกชิ้นแล้วเราสามารถชุบไส้กรอก ไก่ หรือว่าจะเป็นหมูก็ได้ แป้งหลังจากที่เราทอดแล้ว เขาจะกรอบได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วแต่สภาพอากาศนะ อย่างถ้าฝนตกเขาอาจจะนิ่มเร็วขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกรอบของเขากัน กรอบ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ สูตรนี้ เวลาเย็นตัวแล้วก็ไม่แข็งด้วยค่ะ เก็บไว้นานๆก็ยังกินได้ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกัน แป้งหนึ่งสูตรนะคะ ต้นทุน สามสิบ บาท หนึ่งสูตรเนี่ยชุบได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไม้ ต้นทุนไม่รวมค่าไม้ ค่าแก๊ส ค่าน้ำมันนะ แล้วก็ค่าลูกชิ้นด้วย ถ้าเราจะทำขายอย่าลืมคำนวณต้นทุนตรงนั้นด้วยนะคะ ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับสูตรนี้นะคะ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ